คู่จิ้นต่างวัยตอบชัดความสัมพันธ์หลังถูกเชียร์สนั่น อีกหนึ่งนักแสดงพิธีกรชื่อดังอย่างดีเจต้นหอมศกุนตลาเธียรไพโรจน์ที่ตอนนี้เธอก็ถูกจับตามองเรื่องความรักเป็นพิเศษ ว่าเอ๊ะหนุ่มหล่อรุ่นน้องลูกครึ่งไทยสิงคโปร์มีนามว่าหล่งซื่อ ลีเป็นหวานใจคนใหม่หรือยังไง ล่าสุดดีเจต้นหอมก็ได้ทำคลิปเปิดใจที่นี่ที่แรกคู่จิ้นหลงแอนต้นหอมปกป้องเป็นพยานเผยแพร่ผ่านช่อง YouTube ต้นหอมชานีอินดี้ซึ่งในคลิปก็ได้พากันไปซื้อของสดมาทำอาหารที่บ้าน และพากันไปรับน้องปกป้องที่โรงเรียนด้วยกัน เมื่อถึงบ้านก็ทำอาหารด้วยกัน จนกระทั่งมาถึงช่วง คิว แอนด์ เอ คำถามจากผู้ชมทางบ้านที่บางช่วงบางตอนมีการตอบถึงเรื่องสถานะ ซึ่งมีคำถามหนึ่งถามว่าทั้งสองคนยังไม่สานความสัมพันธ์ได้ตอนนี้ เพราะยังไม่รู้สึกอะไร หรือมีเหตุผลอะไรที่เป็นอุปสรรคต่อการคบกันหรือเปล่า เพราะเชียร์ทั้งคู่อยู่ หลงตอบว่าผมรู้สึกว่าเราอยู่ในช่วงศึกษากันอยู่ดีกว่า ผมไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าว่าศึกษาเองหรือเราคิดตรงกัน ต้นหอมบอกว่าเราเพิ่งเจอกันในครั้งที่สองเอง หอมคิดว่าเป็นเรื่องของจังหวะที่เหมาะสมนะ ตอนนี้ก็ตอบไม่ได้ คำตอบเป็นเรื่องของเส้นทางในอนาคต เลยเป็นคำถามที่เร็วเกินไปจะตอบ